หักหัวใจเจ้าเด้ออีลาหักคำว่าสู่มาด้วยกันบ่มีเจ้าประคองบ่มีน้องมือนั้นอายคงบ่มีมือ มองย้อนทางที่สองเราผ่านมีราวรานเป็นฉากชีวีอยู่กับการดินรน้นมนพ่อปานกุจีรอดมา เมือนี่จังได้งึดที่น้องบอทิมบอปาในห่วงเวลาที่อายลำบาคอยหยิบยืนความเป็นตาถึงเจอเรื่องหนักหๆกก็ยังรับไว้ อายเคยเป็นคนหักสวดสู่าอเคยเป็นผัวที่บอกอหนเจ้าก็ยังอยู่ให้กอดละสองคนเ้าเก้าวรอดมาได้หากไอหัก หัวใจเจ้าแหงในมือที่ไอบอนักน้องกายยังหักหักบ,บ่เปลี่ยนแปลงทุกยากเพียงใดแก้มแดงยังบอกทนไว้ งึดที่น้องบ่ทิมบบปาในหวงเวลาที่อายลำบากคอยหยิบยืนความเป็นตาหาถึงเจอเรื่องหนักๆก,ก,ก็ยังรับไหวอายเคยเป็นคนหักสัวสัว อายเคยเป็นผัวที่บอเอาไหนเจ้าก็ยังอยู่ให้กอดและสองคนเฮาการอดมาได้หกากไอหักหัวใจเจ้าแหงแห่งนานท้อใดแห่งหัก I hug what I tell. Him.